สวัสดีค่ะ วันนี้เยอะแยะจ้า channel จะพาไปชมร้าน Little Hut Cafe นะคะ เป็นร้านอาหารผสมกับร้านคาเฟ่มีอาหารแล้วก็มีกาแฟ น่ากินน่ากินในบรรยากาศ ร้านสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ ว่าเขาจะจัดร้านแบบไหนนะคะเพื่อนๆ เชิญรับชมได้เลยค่ะ เข้ามาข้างในร้านก็มีต้นไม้ประดับน่ารักน่ารักนะคะ ก็มีไม้ดอกไม้ประดับต้นเล็กต้นใหญ่เรียงราย ให้เราเข้ามารู้สึกสดชื่นเลยค่ะ แล้วก็มีกระดิ่งด้วยนะคะ หน้าร้านน่ารักดีค่ะ กระดิ่ง ต่างๆนี้ในญี่ปุ่นเขาหมายถึงว่านำโชคนำลาภนะคะ เพื่อให้ได้รู้สึกว่าเข้ามาแล้วก็โชคดีนะคะ โชคดีมีชัยนะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ร้าน Little Hut นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนมหาวิทยาลัยสุรนารีนะคะ หรือมทส.ประตู1นะคะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ หาง่ายมากๆนะคะ เราจะเดินดูรอบๆร้านกันก่อนนะคะ ว่าภายนอกร้านจะเป็นบรรยากาศอย่างไรนะคะ ก็มีเก้าอี้น่ารักน่ารัก เป็นชุดๆให้เรานั่งนะคะ เดี๋ยวก็เราเลือกนั่งได้นะคะ หรือว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆเนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆนะคะ เลือกนั่งไม่ถูกเลยค่ะ เพื่อนๆไม่รู้ว่าจะไปนั่งมุมไหนแบบว่าทุกมุมน่ารักหมดเลยนะคะเนี่ยได้ถ่ายรูปเยอะแยะแน่เลยค่ะ ใครมานะคะมาเลยนะคะ ใกล้ๆเองนะคะ อยู่ที่โคราชนะคะ ร้าน Little Hut Cafe นะคะเพื่อนๆ ใครที่อยู่แถวนี้ก็คงไม่พลาดบรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ดูสวนก็มีจัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ถ้าอากาศไม่ร้อนมากนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองนั่ง รับชมบรรยากาศแบบ Open Air ดูนะคะ ก็จะได้แบบอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ ลมพัดเย็นๆนะคะ ถ้ามานั่งช่วงเย็นนะคะเพื่อนๆ ได้บรรยากาศมากเลย นั่งกินอาหารไปคุยกันไป ดื่มเครื่องดื่มกันไปนะคะ นี่ มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปภายในห้องแอร์กันนะคะ ไปชม ร้านข้างในกันว่า น่านั่งไหมนะคะ อากาศเย็นๆในห้องแอร์นะคะ ถ้าร้อนเราก็มานั่งข้างในห้องได้ค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาข้างในร้านแล้วนะคะ ก็มีเคาน์เตอร์ ทำกาแฟนะคะ แล้วก็มีขนมเค้ก มีขนมให้เราเลือกรับประทานได้เลยนะคะ เราจะสั่งอะไรมีหลายเมนูเลยนะคะเนี่ย เยอะแยะเลยค่ะ ร้านก็น่านั่งมากเลยค่ะ นี่ เบเกอรี่นะคะ ชั้นเบเกอรี่มีเครื่องดื่มให้เราเลือกด้วยนะคะ ใครสายขนมหวานอย่าพลาดนะคะ เนี่ย น่ารักน่ารักจัดร้านน่ารักมากเลยค่ะ สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปสั่งอาหารรับประทานอาหารกันก่อนนะคะ เพื่อนๆวันนี้เราก็มา ชมบรรยากาศร้าน Little Hut Cafe ค่ะ เราไปสั่งของกินกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปที่เพจของ Little Hut Cafe ได้นะคะ มีบริการให้ ง่ายๆเลยค่ะ สั่งของสั่งอะไรนะคะ อาหาร สามารถติดต่อได้ตามเพจในรูปนี้เลยนะคะ แล้วก็สะดวกด้วยค่ะ สามารถชำระเข้าโครงการต่างๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆสะดวกมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เยอะแยะจ้า channel ด้วยค่ะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้ท่านผู้ชมรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ